นิทานเสียง by คุณป้า เรื่อง สุภาพบุรุษผู้วิเศษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับบ้านหลังหนึ่งที่แปลกประหลาด บ้านนี้ไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นดินเช่นบ้านทั่วไป แต่กลับลอยอยู่บนท้องฟ้า และสามารถบินไปไหนมาไหนได้ตามใจปรารถนา ผู้คนต่างเล่าลือกันว่า ในบ้านบินได้นั้นมีชายหนุ่มลึกลับอาศัยอยู่เพียงคนเดียว บางก็กล่าวว่าเขาเป็นพ่อมดหนุ่มผู้เก่งกาจ บางก็ว่าเขาเป็นปีศาจที่แปลงกายมา เพื่อหลอกล่อผู้คนให้ทำสัญญาแลกเปลี่ยนกับวิญญาณ แต่ในหมู่สาวๆทั้งหลาย มีเรื่องเล่าลือหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากที่สุด นั่นก็คือ ชายหนุ่มผู้นี้มีหน้าตาหล่อเหลา และมีมารยาทงดงาม จนสาวๆต่างเรียกเขาว่า สุภาพบุรุษผู้วิเศษ วันหนึ่ง บ้านบินได้ของสุภาพบุรุษผู้วิเศษ บินลงมาจอดที่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง เมืองนี้แห้งแล้งและขาดแคลนน้ำมาหลายเดือน ผู้คนในเมืองต่างสิ้นหวังในการหาวิธีทำให้ฝนตกลงมาอีกครั้ง ในเมืองนี้มีเด็กหญิงตัวเล็กผอมแห้งคนหนึ่ง เธอได้ยินเรื่องเล่าลือเกี่ยวกับสุภาพบุรุษผู้วิเศษ เธอจึงตัดสินใจเดินทางไปยังยอดเขาที่บ้านบินได้จอดนิ่งอยู่ เธอรวบรวมความกล้าและเข้าไปเคาะประตูเบาๆ เมื่อประตูเปิดออก เด็กหญิงก็พบกับชายหนุ่มผู้มีใบหน้ายิ้มแย้มและท่าทางสุภาพยืนต้อนรับ เจ้าต้องการความช่วยเหลืออย่างนั้นหรือ ชายหนุ่มถามอย่างอ่อนโยน เด็กหญิงพยักหน้ารับ และเล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับความแห้งแล้งที่อยู่ๆก็เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ทำให้ชาวเมืองต้องทุกข์ทรมาน ชายหนุ่มฟังอย่างตั้งใจและยิ้มให้เธอ ข้าสามารถช่วยเจ้าได้ แต่การทำตามคำขอต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยน เด็กหญิงได้ยินดังนั้นก็เอามือเล็กๆของเธอลูบไปตามตัว ค้นกระเป๋าเสื้อ กระเป๋ากระโปรงทุกอันที่มีอยู่ในตัวเธอ เธอหยิบดอกไม้แห้งดอกหนึ่งขึ้นมา มันเป็นดอกไม้เพียงดอกเดียวที่เธอมีอยู่ นับตั้งแต่ดินแดนนี้แห้งแล้ง ดอกไม้นั้นหายากมาก หนูมีแค่ดอกไม้นี้ คุณจะรับได้ไหมคะ นักเวทหนุ่มยิ้มอย่างอบอุ่น แค่ดอกไม้นี้ก็เพียงพอแล้ว เขารับดอกไม้แห้งจากมือของเด็กหญิงมาอย่างแผ่วเบา จากนั้นจึงเดินทางไปยังภูเขาใกล้ๆเมือง บนยอดภูเขาแห่งนี้มีต้นไม้เก่าแก่ต้นหนึ่ง ใต้ต้นไม้มีก้อนหินสีดำถูกฝังไว้ ก้อนหินนั้นมีสัญลักษณ์เวทมนต์สีแดงเรืองแสง มีไอสีดำขึ้นปกคลุมไปทั่ว ชายหนุ่มใช้เวทมนต์ชำระล้างก้อนหินผนึกเวทอันนั้น เมื่อก้อนหินถูกชำระล้าง ลมเย็นๆก็พัดมา และเมฆครึ้มก็ก่อตัวขึ้นบนท้องฟ้า ไม่นานนัก ฝนก็เริ่มตกลงมาอย่างหนัก ทำให้เมืองที่แห้งแล้งกลับมาชุ่มฉ่ำอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง เด็กหญิงและชาวเมืองต่างพากันดีใจ และขอบคุณสุภาพบุรุษผู้วิเศษ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ บ้านบินได้ก็ออกเดินทางต่อไป วันต่อมา บ้านบินได้ไปจอดลงที่เมืองแห่งหนึ่ง ซึ่งมักมีเสียงลือว่ามักจะมีของเล็กๆน้อยๆหายอยู่บ่อยๆ ถึงแม้จะไม่ใช่เรื่องใหญ่โต แต่ชาวเมืองก็รู้สึกรำคาญเป็นอย่างมาก ชายหนุ่มได้ยินเรื่องนี้แล้วรู้สึกสนใจ เขาเดินเข้าไปสำรวจรอบๆเมือง และในที่สุดเขาก็สามารถหาสาเหตุของเรื่องที่เกิดขึ้นได้ ชายหนุ่มหัวเราะอย่างขบขัน จากนั้นจึงเดินทางไปร้านขนมหวานของช่างทำขนมหวานหญิงคนหนึ่ง ที่เป็นที่นิยมของผู้คนในเมืองนี้ และเป็นที่นิยมในหมู่ภูตจิ๋วจอมซนที่ชอบขโมยของเช่นกัน เขาเข้าไปคุยกับหญิงสาวถึงสาเหตุที่เขามาที่นี่ หญิงสาวทำหน้าลำบากใจ และนำชายหนุ่มไปพบกับเหล่าภูตจิ๋ว ชายหนุ่มเจรจากับภูตจิ๋วเหล่านั้น ข้าเข้าใจว่าเจ้าชอบสนุก แต่การขโมยของคนอื่นนั้นไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง ชายหนุ่มกล่าวด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่เฉียบขาด เขาเล่าให้ภูตจิ๋วเห็นภาพว่า เมื่อเหล่าผู้สูงอายุต้องพยายามหาของที่หายไปนั้น พวกเขาลำบากเพียงใด ภูตจิ๋วฟังแล้วรู้สึกละอายใจ และสัญญาว่าจะเลิกแกล้งชาวบ้าน จากนั้นชายหนุ่มก็ช่วยช่างทำขนมหญิง ทำขนมหวานสูตรพิเศษให้แก่เหล่าภูตจิ๋ว เพื่อเป็นสิ่งตอบแทนที่ต่อไปนี้ เหล่าภูตจิ๋วจะช่วยดูแลเหล่าผู้สูงอายุในเมืองนี้ ชาวบ้านจึงไม่ต้องกังวลเรื่องของหายอีกต่อไป เวลาผ่านไป บ้านบินได้ก็มาจอดบนภูเขาแห่งหนึ่ง ที่นั่นมีเด็กชายมอมแมมคนหนึ่ง วิ่งมาหาชายหนุ่มด้วยความหวาดกลัว เขาเล่าว่าหมู่บ้านของเขากำลังถูกพ่อมดชั่วร้ายครอบงำ พ่อมดคนนั้นใช้เวทมนต์สะกดจิตให้คนในหมู่บ้านกลายเป็นทาสและทำตามคำสั่งของเขา ชายหนุ่มเดินทางไปยังหมู่บ้านและเผชิญหน้ากับพ่อมดชั่วร้าย พ่อมดใช้เวทมนต์มืดในการทำให้หมู่บ้านหลายๆแห่งแห้งแล้ง หวังให้ชาวบ้านทิ้งหมู่บ้านไป เพื่อที่เขาจะได้ครอบครองพื้นที่ นำมาสร้างอาณาจักรเวทมนต์มืดอันยิ่งใหญ่ ดูท่าว่าเมืองก่อนหน้านี้ที่เขาเคยช่วยเหลือ คงจะเป็นฝีมือของพ่อมดนี้เช่นกัน เจ้าไม่ควรทำเช่นนี้ เวทมนต์ไม่ควรถูกใช้เพื่อครอบงำผู้อื่น ชายหนุ่มเตือนด้วยน้ำเสียงสงบ แต่พ่อมดไม่ฟัง พ่อมดใช้พลังเวทมนต์มากขึ้นเรื่อยๆในการต่อสู้กับชายหนุ่ม แม้ว่าชายหนุ่มจะร้องห้ามอย่างไร พ่อมดก็ไม่สนใจ ต่อมาไม่นาน เวทมนต์ของพ่อมดก็เกิดการย้อนกลับ กลืนกินพ่อมดจนหายวับไป เวทมนต์ที่ใช้ในการครอบงำผู้คน กลับทำลายตัวพ่อมดเอง เขาหายวับไปท่ามกลางไอสีดำ ชายหนุ่มมองดูภาพนั้นและเอ่ยอย่างเศร้าๆ เวทมนต์นั้นเป็นพลังที่เกิดจากธรรมชาติ เมื่อนำมาใช้มากเกินไป ธรรมชาติย่อมต้องดึงพลังนั้นกลับคืนเป็นธรรมดา และแล้วหมู่บ้านก็กลับสู่สภาพปกติ ชายหนุ่มช่วยเหลือหมู่บ้านได้สำเร็จ และเมื่อเขาเห็นว่าทุกอย่างกลับคืนสู่ความสงบ เขาก็ออกเดินทางต่อไปกับบ้านบินได้ ทิ้งไว้เพียงตำนานของสุภาพบุรุษผู้วิเศษ ที่ผู้คนยังคงพูดถึงและชื่นชมไปอีกนานแสนนาน